ตอนโจรบุกบ้าน
อ้าวพวกเราชน
ในฐานะที่เราเปิดบริษัทนี้ขึ้นมา เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนของเรา บอกเลยว่ามันโคตรประทับใจสุดๆ
ท่านหัวหน้าคะซวยแล้วค่ะ
มีอะไรชมพู่ว่ามา
ตอนนี้มีบ้านหนึ่งถูกลักทรัพย์อะค่ะ
เอ้ย งั้นอย่างนี้เราต้องลุยแล้วละสิ เจ็ดสีนักลุยพร้อมปฏิบัติการ
ฮึบย่าฮึบย่า พี่ครับพี่ร้องไห้อะไรเหรอครับ ฉันถูกขโมยอ่ะ
แล้วโจรไปที่ไหนล่ะครับ
อยู่ตรงนู้นนะครับนู่นนะนู่นนะ นี่ไงเห็นหัวไว้ๆเลยหยุดนะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดเพราะทุกคำพูดของคุณจะถูกอยู่ในชั้นศาลเชิญเข้าคุกครับ